สวยไหมคะ ดอกทิวลิปนะคะ บานเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ แอดมินนำบรรยากาศสวนทิวลิปมาให้ดูนะคะ กำลังบานเต็มเลย แต่ละดอกไม่เหมือนกันนะคะ ดูดอกสีเหลืองนี้เขาจะ ดูแปลกตามาก คนละพันนะคะ ดูพันธุ์สีแดงนี้ กลีบดอกเหมือนจะเป็นแบบฝอยๆ คนที่ชอบแบบไอ้คนที่ชอบดอกไม้แบบแอดมินนะคะ ตายค่ะแอดมินชอบดอกไม้มาก โอ้ยสวยจังเลย ดูบรรยากาศนะคะ